เหมือนเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ฮอตน่ะเขามีเซนส์นะ เซนส์เขาแรงด้วยนะ ก็คุณทั้งดูดีดูสวยดูทรงพลังขนาดนี้ มีทุกอย่างมีความเพียบพร้อม แล้วไอ้ความเพียบพร้อมเนี่ยมันแฝงไว้ด้วยมีเสน่ห์นะเมตตาที่สวยเซ็กซี่มากๆ เพราะไพ่ผู้หญิงใช้ ชุดตั้งครรภ์เนี่ยค่อนข้างจะมีความเซ็กซี่ในตัวเองมากๆ จนทำให้เขาคิดเรื่องนั้นกับคุณ จนถึงขั้นอยากได้คุณมาครอบครองนะคะ อยากให้คุณมีเบบีให้เขาอ่ะ แต่เขามีเซนส์นะว่าช่วงนี้มีคนมาเอ่อจีบคุณเยอะ คุณเป็นคนที่ฮอตมากในตอนนี้ถึงขั้นมีคนมาแย่งชิงมาจีบ มาแย่งกันจีบคุณน่ะ พร้อมกันเยอะมาก ซึ่งเขามีเซนส์นะ เนี่ยคือไพ่เซนส์ เซนส์ว่าจะมีคนมายุ่งคุณเยอะมาก เพราะอะไรคะ สวยแซ่บ หน้าที่การงานดี หาเงินเก่งอีกด้วย และเป็นคนที่มีเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหา เป็นคนมีศีลมีธรรมด้วยนะ ไพ่นักบวชขึ้น เป็นเจ้าแม่แห่งสายเสน่ห์นะเมตตา ที่ทรง อิทธิพลในเรื่องของเสน่ห์ สวยดูแพง นี่คือราชินีนั่งอยู่บนบัลลังก์ มีการเงินการทองที่มั่นคง หาเงินเก่งค่ะบอกเลย แล้วดูแพงค่ะ อยู่นิ่งๆ หรือเป็นคนที่โสดมานานมาก คุณอาจจะเป็นคนที่โสด นาน แล้วก็ไม่ได้มีใครที่เข้าถึงคุณได้ง่ายๆ อืม คุณมีเงินมีทองที่มั่นคงอ่ะ อยู่แบบสุขสบายในตอนนี้ในสายตาเขานะ เออ คุณอยู่สุขสบายมากและเป็นผู้หญิงที่เข้าถึงยาก เนี่ย คนเลยเข้ามาจีบคุณเยอะในช่วงเวลาเนี้ย เนี่ยเขาจะฝ่าฟันนะทุกอุปสรรคพวกเนี้ย เพื่อจะได้มีคุณให้ได้ คุณคืออะไรนะ คือ challenge แห่งเกม หากว่าต้องมีเกมการแข่งขันที่ผู้คนอยากเล่นเกมในสนามนี้ เพื่อจะได้คุณมาครอบครองอ่ะ เขาก็ยอมนะ จากที่ เออ เขาอาจจะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานดีมากๆ ไม่จำเป็นต้องมาแย่งชิงอะไรแบบนี้หรอก แต่เขาเห็นอะไรบางอย่างที่เขาอยากได้อ่ะ คุณมีความเพียบพร้อม มีความสวย มีความดูดี มีความดูแพง และเขารู้ว่าคุณเป็นคนที่จริงใจนะคะ เป็นคนจริงใจ ไม่ใช่คบใครเพื่อหวังผลประโยชน์อย่างแน่นอน ไอ้ความแพง ไอ้ความสวย ความมีออร่าตรงนี้แหละ มันคือสิ่งที่เขาจะต้องฝ่าฟัน จะต้องเอาคุณมาเป็นของเขาให้ได้ เดี๋ยวนี้คือพลังงานของคุณ คุณสวยมากอะ สวยแบบทรงพลัง สวยแบบดูยังไงก็ไม่น่าเบื่อ มีอิทธิฤทธิ์ มีอิทธิพลในเรื่องของเสน่ห์นะเมตตามากๆ เขาอยากเดินทางมาหาคุณ อยากมาขายขนมจีบถึงหน้าบ้าน ถึงที่บ้าน ถ้าเขารู้ว่าบ้านคุณอยู่ไหนนะ นี่คือการมาขายขนมจีบถึงบ้านได้เลยนะ <laughs> มันคือ โอ๊ย อยากได้อยากครอบครอง มันคือการหลงเสน่ห์เป็นที่เรียบร้อยแล้วอะหลงแบบไม่ลืมหูลืมตาแล้วก็ต้องต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นการแบบติดต่อสื่อสารต้องเจอคุณตัวต่อตัวให้ได้นี่คือการอยากครอบครองการอยากเจอคุณตัวเป็นๆน่ะ ที่เขาอยากได้อะ ปีนี้ คุณอาจจะได้เจอกับพ่อหนุ่มผู้คลั่งรักคนนี้ที่พร้อมจะฝ่าฟันทุกอุปสรรคเพื่อจะได้คุณมาครอบครองให้ได้ค่ะ แล้วนี่คือพลังงานของคนที่บังเอิญผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็น้อมรับพลังงานที่ดีนี้กันไปเลยค่ะทุกคนค่ะหากว่าทุกคนพ่อยกแม่ยกของแม่หมอคนไหนรู้สึกว่าการอ่านอ่านไพ่ทำนายทายทักของแม่หมอมันตรงจิตตรงใจชอบมากๆเลยทุกคนสามารถร่วมเป็นค่าครูผ่านบัญชีนี้ได้เลยค่ะตามกำลังศรัทธาเพราะแม่หมออยากนำเงินไปสร้างปู่พญานาคปู่องค์ดำกับแม่ย่ามณีจันทานาคราชคือพญานาคสีดำและก็พญานาคสีขาวในสำนักในบ้านของแม่หมอเองนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนสามารถร่วมบุญนะคะร่วมกันสร้างพญานาคกับแม่หมอได้เลยนะคะ แล้วคนที่ทำบุญในการสร้างปู่พญานาคหรือบูชาพญานาคเนี่ยเรามีความเชื่อว่ายิ่งสร้างปู่พญานาคเป็นคู่เนี่ยจะเสริมดวงเรื่องความรักทำให้เราสมหวังในความรักได้เจอคู่บุพเพสันนิวาสได้เจอคู่บุญคู่บารมีที่ไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวรและยังเสริมดวงให้เราสมหวังในความรักโดยตรงอีกด้วยแล้วก็เป็นนาคอย่างเจ้าสมบัติโภคทรัพย์ สายยานพญานาคเนี่ยจะมีความร่ำรวยนะคะปู่จะให้โชคให้ลาภให้ทรัพย์สมบัติกับทุกคนที่บูชาท่านนะลูกหลานพญานาคอย่างที่เราสังเกตเห็นเลยจะเป็นเจ้าคนนายคนกันนะแล้วก็ส่วนใหญ่จะมีเงินมีทองไม่ขาดมือเลยบางคนมีชื่อเสียงด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแม่หมอเป็นสะพานบุญให้แล้วนะหากว่าทุกคนอยากช่วยแม่หมอสร้างก็สามารถ ช่วยกันสร้างผ่านบัญชีนี้แล้วก็ลูกศิษย์แม่หมอที่ทำบุญรอบที่ผ่านมามีใครหลายคนถูกหวยกันเยอะมากนี่คือรีวิวจริงจากลูกศิษย์ทุกคนค่ะที่ได้รับโชคลาภจากพ่อปู่แม่ย่าเหมือนท่านจะรับรู้ว่าพวกเรามาช่วยกันสร้างท่านท่านเลยช่วยเรากลับคืนไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมทักไลน์หลังบ้านนะมารับเอ่อวอลเปเปอร์สายมูกับแม่หมอฟรีๆได้เลยพร้อมกับเลขมงคลนะคะเลขนำโชคตามลัคนาตามวันเกิดทางไลน์ได้เลยค่ะ